สวัสดีค่ะทุกคน คดีวันนี้เกิดที่สหรัฐอเมริกา คดีนี้เป็นคดีของไมเคิล เรดลิชอายุ 65 ปี เขาเกิดเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 1953 ที่เมืองคลิฟแลนด์ รัฐโอไฮโอ เขาเป็นคนฉลาดและอารมณ์ดี ไมเคิลมีเรื่องตลกมาเล่าให้เพื่อนฟังตลอด เขาจบการศึกษาปริญญาโทด้านการบริหารจากมหาวิทยาลัยโอไฮโอ นอกจากนี้เขายังเรียนจบปริญญาตรีด้านกฎหมายจากมหาวิทยาลัยคลิฟแลนด์ ไมเคิลประสบความสำเร็จทั้งด้านการงานและในอาชีพกีฬา คือด้านการขับรถแข่ง ตำแหน่งสูงสุดของไมเคิลคือเขาเป็นรองประธานฝ่ายบริหารในบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง ในท้ายที่สุดไมเคิลกลับไปทำงานในตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมกีฬาในมหาวิทยาลัยฟลอริดา ในชีวิตส่วนตัวไมเคิลได้รู้จักกับแคทเธอรีนในปี 1990 แคทเธอรีนมีลูกติดผู้หญิงมาด้วยหนึ่งคน เธอชื่อแดเนียล จัสติน หลังจากนั้นแคทเธอรีนได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเต้านมระยะสุดท้าย ไมเคิลจึงตัดสินใจแต่งงานกับแคทเธอรีนเพื่อให้เธอสามารถใช้สวัสดิการด้านสุขภาพของเขาได้ แต่หลังจากนั้นไม่นานแคทเธอรีนก็เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในปี 1999 ในตอนนั้นเธอมีอายุ 46 ปี แดเนียล จัสติน เธอเกิดเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน ปี 1973 เธอสำเร็จการศึกษาด้านจิตวิทยา 1 ใบ ปริญญาตรีด้านสื่อสารมวลชน 1 ใบ และเธอยังสำเร็จการศึกษาด้านการถ่ายรูปขั้นสูงจากมหาวิทยาลัยอินเดียนาอีกด้วย แดเนียลมักจะบอกกับทุกคนว่าเธอมีอาชีพเป็นนักเขียน ในปี 1999 เมื่อแดเนียลมีอายุครบ 25 ปี เธอสูญเสียแม่ด้วยโรคมะเร็ง แม่ของเธอคือแคทเธอรีน หลังจากแม่เสียชีวิต เธอเริ่มมีความสัมพันธ์ที่โรแมนติกกับผู้ชายที่เธอตกหลุมรัก และเธอคิดอยากแต่งงานและมีลูกกับเขา ผู้ชายคนนั้นคือไมเคิลอดีตพ่อเลี้ยงของเธอเอง แม้ว่าทั้งคู่จะอายุห่างกันเกือบ 20 ปี แต่แล้วในปี 2004 ทั้งคู่ก็ตัดสินใจแต่งงานกัน พวกเขามีลูกด้วยกันสองคน อดีตลูกเลี้ยงกลายเป็นภรรยาคนปัจจุบันของไมเคิล แต่หลังจากลูกคนที่สองอายุประมาณ 10 ขวบ ชีวิตคู่ของทั้งคู่เริ่มมีปัญหาแดเนียลบอกว่าตั้งแต่รู้จักกันครั้งแรก ไมเคิลก็ดื่มแอลกอฮอล์มานานแล้ว และเมื่อไมเคิลเมาทั้งคู่จะเริ่มทะเลาะกันและเริ่มลงมือทำร้ายร่างกายกัน หลายปีผ่านไปความรักเริ่มเปลี่ยนเป็นความขัดแย้งและความอดทนเริ่มเข้ามาแทนที่ ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่เริ่มมาจากแอลกอฮอล์เพื่อนๆได้บอกว่า ทั้งคู่เคยทำร้ายร่างกายกันอย่างรุนแรงจนพวกเขาต้องเข้าโรงพยาบาล ในเดือนเมษายนปี 2017 เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งให้เข้าไประงับเหตุทะเลาะวิวาทในบ้านของทั้งคู่ เพราะแดเนียลเริ่มใช้มีดขว้างปาใส่ไมเคิลเมื่อทั้งคู่เริ่มทะเลาะกัน ในเดือนมกราคมปี 2018 ไมเคิลถูกไล่ออกจากบ้าน เพราะแดเนียลจับได้ว่าเขานอกใจ1 เดือนต่อมาแดเนียลยื่นเรื่องขอหย่าขาดจากไมเคิลในเดือนเมษายนปี 2018 ไมเคิลย้ายของออกจากบ้านอย่างเป็นทางการ แต่เขายังคอยส่งช่อดอกไม้และของขวัญไปให้แดเนียลเพื่อขอโอกาสคืนดีกับเธอ ในเดือนตุลาคมปี 2018 ไมเคิลและแดเนียลกลับมาคืนดีกันอีก เพราะทั้งคู่เห็นแก่ลูกๆ และพวกเขาต้องการแก้ไขชีวิตแต่งงานที่พังไปก่อนหน้านั้น แต่แดเนียลบอกว่าการคืนดีนั้นมันดีแค่ในตอนแรก แต่มันกลับแย่ลงเมื่อเวลาได้ผ่านไป ในเดือนพฤษภาคมปี 2018 แดเนียลออกไปดื่มกับเพื่อน เธอได้บอกกับเพื่อนว่า เธอจะชอบขว้างจานใส่ไมเคิลในระหว่างที่ทั้งคู่โต้เถียงกันตลอด ความสัมพันธ์ของพวกเขาแย่ลงไปเรื่อยๆ แดเนียลเชื่อว่ามันจบลงนานแล้ว ในวันที่ 7 ธันวาคม ปี 2018 แดเนียลเข้าเว็บไซต์หาคู่แห่งหนึ่ง หลังจากนั้นเธอได้ติดต่อกับผู้ชายคนหนึ่ง ทั้งคู่เริ่มพูดคุยและแลกเปลี่ยนข้อความกัน ดูเหมือนว่าแดเนียลจะหมดรักในตัวไมเคิลแล้ว แต่ตรงกันข้ามกับไมเคิลเขายังรักแดเนียลอยู่ ในวันที่ 10 มกราคม ปี 2019 ไมเคิลพบข้อความหยอกล้อระหว่างแดเนียลกับผู้ชายในเว็บหาคู่ ไมเคิลตรงไปดื่มแอลกอฮอล์ด้วยความโกรธ จากนั้นทั้งคู่เริ่มต้นทะเลาะกันอีก จนลูกๆของพวกเขาต้องจับพ่อแม่แยกออกจากกัน แต่ทั้งคู่ก็ยังโต้เถียงกันตลอดทั้งคืน ในเช้าวันรุ่งขึ้นไมเคิลไปทำงานตามปกติ หลังเลิกงานไมเคิลพาลูกชายไปดูการแข่งขันฟุตบอลด้วยกันก่อนกลับบ้าน ในวันที่ 11 มกราคม ปี 2019 เวลาประมาณ 4 ทุ่ม 32 นาที แดเนียลกำลังกินอาหารอยู่ในห้องครัว จู่ๆไมเคิลก็เดินเข้าไปในครัว แล้วผลักจานอาหารของแดเนียลทำให้ทั้งคู่เริ่มต้นทะเลาะกันอีก จนเวลา 4 ทุ่ม 52 นาที แดเนียลพยายามโทรศัพท์ไปที่หน่วยฉุกเฉิน แต่เธอก็กดสายออกในที่สุด จนในเช้าวันถัดมาเวลา 9 โมง 28 นาที เกือบ 11 ชั่วโมง หลังจากที่แดเนียลโทรหาหน่วยฉุกเฉินในครั้งแรกแล้วเธอกดสายออก ตอนนี้แดเนียลเลือกโทรไปที่สถานีตำรวจ เธอพูดไปร้องไห้ไปและบอกเจ้าหน้าที่ว่า สามีของเธอดูเหมือนเขาจะมีอาการหัวใจวาย แล้วเหตุการณ์น่าจะเกิดขึ้นเมื่อคืน เจ้าหน้าที่มาถึงบ้านที่เกิดเหตุในเวลา 10 โมง 5 นาที เจ้าหน้าที่พบแดเนียลเธอมายืนรออยู่นอกบ้าน เธอใส่ชุดสีดำทั้งชุด เธอมีร่องรอยบาดเจ็บที่มือ คอและเท้า เมื่อเจ้าหน้าที่เดินเข้าไปภายในบ้าน พวกเขาพบไมเคิล เขานอนจมกองเลือดอยู่ที่พื้นห้องครัว จากรายงานผลการชันสูตรไมเคิลเสียชีวิตจากการถูกแทง แพทย์ชันสูตรระบุว่าไมเคิลไม่ได้เสียชีวิตจากการทำร้ายตัวเอง ลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นการฆาตกรรม แดเนียลอ้างว่าเธอเริ่มทำการปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิตไมเคิลอยู่นานมาก แต่เขาอาเจียนออกมา เธอจึงได้หยุดทำ แต่จากการตรวจเช็คไม่พบร่องรอยว่าไมเคิลอาเจียน และตรวจไม่พบว่าไมเคิลมีอาการหัวใจวาย ตรวจไม่พบว่ามีการปั๊มหัวใจ เพราะซี่โครงของไมเคิลไม่มีร่องรอยบุบสลาย แดเนียลอ้างว่าที่เธอไม่โทรขอความช่วยเหลือในทันที เพราะเธอไม่รู้ว่าโทรศัพท์มือถือของเธออยู่ที่ไหน หลังจากพยายามปั๊มหัวใจช่วยไมเคิลจนเธอเหนื่อยมาก แดเนียลอ้างว่าเธอหลับไปข้างๆร่างของไมเคิลจนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้น จากนั้นเธอเริ่มทำความสะอาดบ้านบางส่วน ก่อนที่เธอจะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ เนื่องจากแดเนียลมีบาดแผลบาดเจ็บที่ข้อมือ เจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวเธอส่งโรงพยาบาลก่อน หลังจากออกจากโรงพยาบาล แดเนียลถูกนำตัวเข้าห้องขังทันทีจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ในระหว่างที่สามีนอนเสียชีวิต แดเนียลเข้าเว็บไซต์หาคู่อยู่นาน 2 ชั่วโมง ก่อนที่เธอจะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ การพิจารณาคดีเริ่มขึ้นในวันที่ 9 มิถุนายน ปี 2022 อัยการได้บอกว่าแดเนียลตั้งใจฆาตกรรมไมเคิลในระหว่างที่ทั้งคู่เริ่มทะเลาะกันในครัว เพราะแดเนียลต้องการไปใช้ชีวิตกับผู้ชายคนใหม่โดยไม่มีไมเคิล แดเนียลมีเจตนาให้ไมเคิลตาย เพราะเธอไม่ยอมโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือเป็นเวลากว่า 11 ชั่วโมง หลังจากที่เธอทำร้ายไมเคิล แล้วเธอยังใจเย็นเข้าเว็บไซต์หาคู่ เธออยู่ในนั้นเป็นเวลานานกว่า 2 ชั่วโมง โดยมีร่างสามีที่นอนเสียชีวิตอยู่ในห้องครัว แต่ทนายของแดเนียลได้บอกว่าแดเนียลทำร้ายสามีเพราะเธอป้องกันตัวเอง ไมเคิลเริ่มนอกใจแดเนียลก่อนในครั้งแรก แต่เมื่อแดเนียลเริ่มต้นคุยกับผู้ชายคนใหม่ เรื่องนี้ทำให้ไมเคิลโกรธมาก คดีนี้คณะลูกขุนได้ตัดสินแล้วว่าแดเนียลไม่มีความผิดในข้อหาฆาตกรรม แต่เธอถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาพยายามยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐาน เธอถูกตัดสินจำคุก 365 วัน และเธอต้องถูกควบคุมความประพฤติเป็นเวลา 12 เดือน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคน